โค้ชอ๊อต-เฝิงคุนนำ volleyball หญิงไทยซ้อมเข้มก่อนดวลโปแลนด์ VNL สองพันยี่สิบห้า ทีม volleyball หญิงไทยลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ สอง ชั่วโมงเต็มที่ปักกิ่งนำโดยโค้ชอ๊อต-เฝิงคุนเพื่อเตรียมพร้อมชนโปแลนด์ สี่ มิถุนายนในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า ทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยชุดลุยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ไทย volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เดินหน้าฝึกซ้อมเข้มข้นณกรุงปักกิ่งประเทศจีนหลังจากได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสถานเอกอัครราชทูตไทยโดยมีโค้ชอองเมชังโสเกรตพงษ์ราชตะเกรงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนและเฝิงคุนผู้จัดการทีมคนใหม่ทำหน้าที่ร่วมกันนำทัพในการฝึกซ้อมครั้งนี้การฝึกซ้อมใช้เวลารวม สอง ชั่วโมงเต็มที่สนามฝึกของสโมสร volleyball ปักกิ่งเน้นทั้งการทำสมาธิทดสอบระบบรับตบการเซตบอลและการเล่นเกมสมมุติจริงแบบเก็บคะแนนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเจอของจริงโค้ชอ๊อตเริ่มต้นด้วยการนำนักกีฬาทำสมาธิเพื่อเสริมจิตใจให้มั่นคงจากนั้นแบ่งทีมฝึกการรับบอลแรกให้แม่นจุดเซตเตอร์พร้อมเกมฝึกเข้มข้นในสนามขณะที่เฟิงคุณภรรยาของโค้ชอ๊อตซึ่งทำหน้าที่ผู้จัดการทีมสนามแรกของปีนี้ก็ลงมาช่วยฝึกนักกีฬาตำแหน่งเซตเตอร์อย่างใกล้ชิดหลังจบการฝึกซ้อมเฟิงคุณกล่าวแสดงความรู้สึกว่าดีใจและตื่นเต้นที่ได้ทำหน้าที่นี้เป็นครั้งแรกกับทีมชาติไทยขอให้ทุกคนโชคดีและพร้อมเต็มที่ในแมตช์เปิดสนามสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยใน VNL สองพันยี่สิบห้า สนามแรกจะพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยแฟน volleyball สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง วี บี ที วี Volleyball ที วี แพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการของ Volleyball World ผ่านทางเว็บไซต์ ที วี ดอท voleyball ดอท คอม และแอปพลิเคชันทั้งระบบ iOS และ Android